เรื่อยทั้ง
เดิมเลย
เรื่องความรักก็โอเคนะ
เลื้อนเหมือนเดิม
พี่ก็เลื้อน เลื้อนแต่งตัวเลื้อนปั่นแต่ไม่ได้เลื้อนด่าคนนะ
โอ
อ๋อ
้ อา
แฟนพี่ไม่มาเหรอแฟนพี่ไปไหนโอ้ยอย่าแทงนะไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้
พี่ไม่มีแฟนใครเขามีแฟนกัน
เอาก็เห็นอยู่อ่ะในเนี่ยในคอคออะ
ในไหน
ใช่ไหม
อันนั้นพระเอก เอ็ม วี เฉย
โอเค
คุยกากไอ้กากไอ้คุยกาก วัดเปล่า
เอกเอ็มวีเท่อะ
ๆใช่ มีแต่พระเอก เอ็ม วี ทั้งนั้นน่ะ
วันนี้คนเยอะอะสีเนี่ย
นี่แต่ประเทศเลื่อนดีนะเนี่ย เลื่อนได้เรื่อย
ใช่ใช่พี่ อืมถ้าอันนี้มันก็จะหน่วงๆนิดนึง เย็นอะพีคทับ
ๆอืมใช่ใช่ ถ้าตอนเย็น
ถ้าพี่มาอีกพี่ทักมาได้นะ
ได้ เดี๋ยวมาลองตีในเนี่ย
ดูทรงเขาน่าจะยังไม่ไม่ตอบ
ได้ค่ะ
มีมันมีบัตรย้ายอยู่
พี่ เดี๋ยวลองสักตั้งอยู่เดี๋ยวลองดูสักตั้งในเนี่ย
พี่เอาดาวไว้ไหม ตีอันเนี้ย
เตียวเหรอ
ตีอะไรนะชั้นปีอะตู้โรงเรียนอื่นมันใช้ได้ป้าเดี๋ยวหนูไปดูแป๊บ
นะครับนั่นน่ะ
เลื่อนนะเนี่ยเลื่อนนะ เลื่อนนะเลื่อนนะ
แจ้งไหมล่ะแจ้งก็ล่ะ
เลื่อนนะเลื่อนนะ
แจ้งเลยแจ้งเลย
หนึ่งหนึ่งกับผมเนี่ยมา
ได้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 เดี๋ยวเรา
ไม่เอากระจอกเกินอะ ได้ใช่ไหม
เราไปตีชั้นปี
น้องเขาน้องเขาท้าหนึ่งหนึ่งกับพี่อ่ะคนนั้น คือแบบ
เอาเลย
เขาหยามพี่เกินไปนะ
นี่พี่ไปตีชั้นบีก่อน
ไหนไหนไหน
ได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาตีชั้นบีก่อน นี่แหละ เอาดาวอ่ะตี จะได้ใส่ชุดอื่น แต่กระต่ายก็น่า
มันตียังไงอะ
กดไม่ได้อ่ะต้องให้เขาบอกอ่ะโรงเรียนพี่อ่ะ
ไอ้หนม หัวเป็ด
ว่า
ตียังไง
ว่า กด E ไงกด E แล้วก็ชั้น
กด E แล้ว
ชั้นปีหนึ่งอ่ะชั้นปีหนึ่งไอ้อ่ะ
ปีหนึ่งก็ต้องตีอีกรอบเหรอ
ก็มีหรือยังล่ะยังไม่มีก็ต้องตี
โอเค
พี่ชาย
ครับน้อง
บัตรเทรดรถมันเอาทำอะไรได้อะ
ก็เช็ดรถเองน้อง
เอาผมเทรดกับพี่ได้ปะ
ไม่จานรถเลยพี่
ไอ้รถรถรถคัน อะไรวะที่มันแจกมาอะพี่คันสีแดงอะ
ไหนวะ พาไปดูดิ
เคเค
เหมือน feel แบบมาหัดเล่น FiveM ใหม่ น้องจะไปบอกนะ
เราก็ตีบวกอาวุธได้
เผื่อพี่มารบกวนน่ะ
ไม่เป็นไรพี่โอ้โหชิว
แต่อยู่ได้ไม่เกินหกโมงใช่ป่ะ
ๆใช่
พอดีโฟคิงมันรีเซิร์ฟอยู่ห้าโมงอะ
อ๋อ ใช่แล้วถ้าพี่ตีถึงปีสี่ไม่รู้ถึงเป้าดาวถึงหรือเปล่าไม่รู้
ถึงถึงถึง เนี่ยกำลังตีปีสี่
ได้แล้วพี่ก็ไปครับอาวุธตรงนู้น อาวุธบวกอะ
อื
มีไม้พูก็บวก
ม
ใช่มันมีของให้ตีฟรี
เอะ อันนี้ไม้พูมัน มันขี้ร้อยปะ
ไม่รู้
ไม่ร้อยครับไม่ร้อย
ลองดิลองดิมามาไอ้หนุ่มมา
ไม่ร้อย อะไรมา
อ้าวตาย ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง
โอ้ยใคร
ภาพไม่ตรงว่ะเฮ้อ
ก็ปรับปรับภาพไม่ตรงเองหรือเปล่า
คอมกะ
ทำไม
เดี๋ยวไปดูตีอาวุธแบบ
พี่พี่ไปบวกอาวุธก่อนเนี่ยตรงเนี้ย
พี่ครับมีใครจะซื้อกล่องบวกอาวุธไหมครับบวก ตีอาวุธอะมีใครซื้อไหมครับ
โอ้ ไม่ซื้อขอฟรีได้ไหม
ไม่มีตังค์ใช้แล้วพี่
พี่ก็เพิ่งมาไม่มีตังค์ซื้อ
อ๋อครับครับไม่เป็นไร
แล้วเราทำคลิปเองหรือว่ามีคนถ่ายให้
ใช่
ครับ
ทำเองหมดเลย
ที่มีรถไอ้คันนั้นป่ะที่มันแจกฟรีอะอีกคันหนึ่งอะที่ไม่ใช่คันเนี้ย
เก่งมาก
ขี้เกียจ
เดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วภาพแบบอย่างชัดเลย
ปรับเอา
ที่ไม่ใช่คันแบบนั้นนะพี่มีป่ะ
ใครครับถามใคร
ที่มันไม่ใช่คันแบบนั้นอะที่พี่เลือกใหม่อะไม่ใช่คันนั้นอะ
เฮ้ยมันตีบวกได้ถึงกี่เวลเลยนะ
ผมผมมีแต่
เอา
ถึงเวลฟรีถึงเวลสี่อ่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
ขอแลกรถกับพี่ได้ป่ะ
มันจะมีของฟรีถึงเวลสี่
อ๋อเวลสามพี่
พี่
ไม่ติดว่ะ
ก็จะแตก แป๊บนึงแล้วก็มันก็จะติดบางครั้ง
พี่ลองเบิกมาดูหน่อย
แป๊บนึงผมยังเป็นเด็กอยู่
สวยๆอะพี่
พี่ลองเปลี่ยนชุดดูดิ
ได้ครับเดี๋ยวลองตีอีกแป๊บ
วิไปไปครับไปดูครับเราไปเล่นกันเถอะ เอาเอารถมาแจก
ตกใจ
ไม่แจกครับ ไม่แจกครับ ไม่แจก ไม่แจก อืมแก่เหรอแก่เหรอ
เอาใช่ปะ
มาดิก็มาดิ
เอา
ก็มาดิ ดีเออ
โอเค
เออ
ตีถึงสี่แล้วเดี๋ยวลองเปลี่ยนชุด
มาดิ อืม
วัยเรียน
พี่เปลี่ยนได้ไหม
ได้แล้ว เฮ้ยชุดน่ารักจัด
มีชุดบาสด้วยนะ
เย็บ
พี่แล้วก็ของงานดำอะมันจะ ปล้นได้ที่แถวโซนงานดำอะ
โอเค
ที่พวกสายไฟปูนอะไรเงี้ยพี่ก็เก็บไว้ในตู้
อันนี้มันมีปล้นด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่ปล้นแค่ได้แค่งานดำนะพวกที่แองอะ
อ่า เขาปล้นเราได้ปะ
ปูนสายไฟ ได้ได้ถ้าไปที่ปูนสายไฟแล้วก็งัดร้านนะ ปกติเลยแต่ว่าถ้าเป็นที่ตีกันที่โรงเรียนที่อะไรพวกเนี้ยตีไม่ได้เอ้ยปล้นไม่ได้
โอเค
ครับ
มันจะรู้คนอื่นครับ
ชุดไหนน่ารักพี่ว่าชุดนี้น่ารัก ใส่เกราะด้วย
ซ้ำมันทับกันนะ
เรียนปะ
ไม่อยู่คนละโรงเรียนน่ะเดี๋ยวชุบกันไม่ได้เอ้ยเนี่ยเนี่ยเขามีเนี่ยพี่ไปเล่นก่อนก็ได้
<laughs>
ไปกับเพื่อนอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาก็ว่างเนี่ยสามหกเก้า
โดนทำแล้ว โดนทำแล้ว
ไหน
มีชิงธงอ่ะเอออันนี้ธงข้างหน้าโรงเรียนอ่ะนั่นอ่ะ จุดอ่ะ อันธง
เดินดิเดินดิมามา จัดมาเลย
พี่พี่หนูขอเบอร์ในเมืองไว้หน่อย
เอาเลยอ่ะ
มาดิ
เผื่อเผื่อไม่ได้ตอบดี
ได้ค่ะ
ครับเผื่อเข้ามาทักมา
สี่สองเก้าสี่เก้า
อะไรเออยาก็ไม่ปั๊ม เกาะก็ไม่ใส่
สี่สองเก้าสี่เก้า
ขึ้นไหมพี่
นั่นแล้ว
โอเคค่ะ
แล้วเราเราชื่อมาขินใช่ไหม เพราะเพราะว่า ตอนอยู่ที่นู่น
ใช่ชื่อมะขิน
ชื่ออันนี้ <laughs> โอเคมาขิน
นะครับสองชื่อนี่แหละ
ไม่อยากเปลี่ยน
ชื่อมะขินนี่อยู่แนวพวกแนวโรงเรียนแนวเรือนเรือน
โอ้จัด
อื
อันนี้อันนี้อยู่โรเพ
ม
ชื่อเร็วจังวะ
นะครับ
พี่เป็นใครยังว่าเรา
พี่ลองไปเล่นก่อนก็ได้ หน้าโรงเรียน
พี่เมมชื่อแป๊บๆจำไม่ได้ละ
ครับ
เป็นคนในโรงเรียนนี้แหละ
ดิงดอง
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เล่นรอบนี้พี่อาจจะไปแล้วนะ
อะไรนะคะพี่ไม่อกี้พับจอ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เล่นถ้าพี่ไปตีเนี่ยเดี๋ยวพี่อาจจะไปเลยนะ
โอเคครับพี่บ๊ายบายเจอกันค้รับจุ๊บมั่ว
เย บ๊ายบายจุ๊มมาจุ๊มมา
ครับเจอกันครับ
คิดถึงมากไว้เจอกัน
ครับ ครับผมบ๊ายบายครับ ผมก็ไปละ
บ๊ายบายครับ บายบายบาย
มา
โอเคครับ
เนี่ย
ครับ
มีใจ มีใจให้เราเหรอ
ทำไมรองเท้าหาย ไหนไปตีใครได้บ้าง อันนี้คืออะไร ตายเหรอเพื่อน ถ้าเพิ่งมาใหม่อ่ะทำยังไงอ่ะ ชุบไม่ได้เหรอ แบบนึกนะเพื่อน เพื่อน เอ่อโทษครับมันชุบยังไงครับเนี่ย โทษครับโทษครับ
ต้องโรงเรียนเดียวนะครับพี่ชุบได้
อ๋อไอ้หนุ่มนี่มันคนละโรงเรียนเหรอ ไอ้หนุ่มโทษนะ ถ้าชุบเองไม่ได้อะ แสดงว่าเองคนละโรงเรียนหรือได้วะ ถ้าเพิ่งมาน่ะ ถ้าเขาไปเล่นไหนกันวะเนี่ย ได้ละกูไม่เล่นละ กูมาหาน้องสาวเฉยๆเฮ้ยนี่ไงไอ้หัวเป็ด เพื่อน ไอ้หนุ่ม
ว่า
เอ็งพาข้าไปตีหน่อยดิข้าเพิ่งมาน่ะข้าเล่นไม่เป็น
ตีไหนอะ
ไม่รู้เพื่อนไปตีไหนอ่ะ
ไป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 
พาไปหน่อยพาไปตีหน่อย
เร็ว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 
ไปเลยไป
ไปไปไปเพื่อนไปตีกันเร็วหน้าโรงเรียนโดนหนักมากเพื่อน
หน้าโรงเรียนตรงไหนวะ ไปดี
แป๊บนึงเบิกรถก่อน
ไอชื่ออะไรเนี่ยไลออนเหรอ
เพื่อนผมชื่อบอสครับเพื่อนผมชื่อบอส เพื่อนผมชื่อบอสเนี่ยพี่เพื่อนผมชื่อบอส
อยากจะเจออยากจะเจอแบบไม่เนี่ย
เอาโอเคฮะ
เพื่อนผมชื่อบอส
มันต้องรัดเข็มขัดด้วยเหรอ
ใช่ครับได้ได้เนี่ยเล่นเนี่ยเล่นเลย
อ๋อ
ตีตีเฉพาะสีขาวอ่ะใครที่ใส่สีขาวตีเลย
นี่ครับเพื่อ อ๋อนี่ไงถ้าโรงเรียนเดียวกันมันจะชุบได้ละ
จะพูดถึงกันได้อย่างหรือเปล่า
กูชุบใคร
ไม่เคยเข้าใจ
เอานายไว้ไง
เธอความเข้าใจสู่การยอมรับ
เดี๋ยวครับเจ
ที่ฉันได้พูดไป เธอนั้น
เพื่อนเก็บหมดละ
พี่พี่ครับพี่เออ
จริงครับไม่ต้องแย่งกันครับได้ช็อตทุกคนนะคะ
มันอุ้มเร็วตัวไหนนาย
วายครับ
ตัวไอ
วายวายวาย
วายโอเค หมดแล้วเหรอตีแค่นี้เหรอ
นะครับ มาช่วยเพื่อนเฉย
อุ้ยรถกู
บีบให้มัน
อยากไปตีโรงเรียนอื่นไหมล่ะแต่พาไปตีถึงโรงเรียนเลย
ไปไป น่าจะแหลกนะทุกคน น่าจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปลองเทสระบบก่อนนะว่ายังไงนะคะนี่ บ๊ายบายเจอกันฮะ